สวัสดีครับสวัสดีคนนะคะอยู่ในช่อง KandNot TV เช่นเคยครับ เรากลับอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยนะ ก็อย่างที่เห็นนะ ตอนนี้นะมีบ้านแล้วหนึ่งหลังนะเองซึ่งบ้านฝ่ายเราจะสร้างบ้านได้เสร็จนี่คือองค์กรหลังคาว่าสร้างยังไง เวลานานมากเลยฝ่ายจะสร้างหลังคาเสร็จนี่แค่หลังคานะ ตัวบ้านไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หลังคาฝ่ายจะสร้างเสร็จนานมาก ในคลิปนี้นะจะมาทำการย้ายพื้นที่กันนะ ซึ่งอธิบายง่าย ๆ ก็คือเราจะว้าไปอีกที่หนึ่ง ที่ไม่ใช่ที่เนี้ยก็จะไปไว้ที่หนึ่งแต่ต้องรอเวลาตอนกลางคืนก่อน มันจะมีร้านค้าลึกลับเข้ามา ซึ่งร้านค้าลึกลับอ่ะ มันจะมีพวกไอเทมที่อย่างที่เราบอกไปว่า มันจะมีการว้าไปที่จุดอื่น ซึ่งเวลาที่พ่อค้าลึกลับจะมานะ ก็คือตอนเวลาตอนคืนเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าเวลาตอนไหนนะ แต่ตอนนี้เราต้องพาสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านก่อน เพราะตอนนี้เราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะ ย้ายข้าวของตอนนี้ก็เอามาหมดแล้ว ส่วนในของในบ้านก็จัดเรียบร้อยมีชั้นสองด้วยนะ ก็จะเป็นห้องใต้หลังคา ก็เอาไว้ย้ายเป็นที่นอน แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ย้ายไปอยู่อ๋อแล้วก็ต้น cherry blossom ของเราตอนนี้ก็ปลูกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ที่จริงก็จะขยายเพิ่ม แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไหนไปดูพ่อค้าพเนจรขายอะไรบ้างเนี่ย ขายพวกเห็ด แล้วก็มีกระบองเพชรด้วย ก่อนที่จะไปหาพ่อค้าลึกลับเวลาตอนคืน ตอนนี้ก็ต้องเอาของย้ายเข้าบ้านใหม่ก่อน ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เอาของย้ายใส่หีบเข้าบ้านใหม่เลยนะ ก็จะมีบางของที่เราได้มาคือติดตัว ส่วนของอย่างอื่นยังมีครบอยู่นะ ยังมีดอกไม้ชนิดใหม่ แล้วก็พวกข้าวเหล็กเอยแล้วก็พวกอาหารต่างๆ ก็ยังมีอยู่นะสำหรับถุงเนี่ยที่มีข้าวของอยู่ข้างในนะจะไม่เอาออกมานะ ก็จะเก็บเอาไว้อย่างนั้นแหละ ถุงผ้าเนี่ยมันจะสะดวกมากๆเลยสำหรับการเดินทางถึงมันจะบรรจุได้แค่64ชิ้นก็ตามนะ ที่จริงอะนะก็จะลง mod กระเป๋ามาด้วยนะ แต่ด้วยความที่ mod กระเป๋าเนี่ยมันโหลด mod ไอ้นั่นไฟล์นู่นไฟล์นี่อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้อะคือนะเคยลองโหลดไปแล้วล่ะ แล้วใช้ไม่ได้ กระเป๋าไม่มี ถึงจะมีกระเป๋าก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็เลยไม่เอา mod กระเป๋าแล้วกัน เอาเป็นถุงผ้านี่แหละที่ทางตัวเกม Minecraft เขาอัปเดตมา และอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นผงกระดูกนะ ไม่รู้เราได้มาได้ไงนะผงกระดูกอะโอเค เรียบร้อย save เรียบร้อย แล้วก็เอาของมาวางไว้ในบ้านแล้วนะ ก็จะมีเตาเผาสองที่แกะสลักหินหนึ่งแล้วก็โต๊ะ craft หนึ่งในระหว่างรอตอนคืนนะนัดว่านัดจะไปตัด cherry blossom แล้วกันนะต้นน่ะ เพราะตอนนี้ต้น cherry blossom ตอนนี้นัดก็มีประมาณสัก4-5ต้นแล้ว และนัดยังไม่มีต้น cherry blossom เลยแต่นัดจะเอา emerald ไปด้วยนะ ที่เอาไปนี่ไม่ใช่อะไรนะ จะเอาไปแลกกับพ่อค้าในหมู่บ้าน หรือชาวบ้านนั่นแหละที่รับซื้อ emerald อะว่าเขาจะมีอะไรขายบ้างไหม แต่ว่าไปวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ ไม่มีฝนตก ไม่มีหมอก ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับตอนเช้าๆเนี่ย ถึงตอนนี้มันจะตกเย็นแล้วก็ตามนะ อ้อแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าทำไมบรรยากาศโดยรอบทำไมมันดูแบบสว่างสดใสจัง เราได้ทำการใส่ shader มาด้วยนั่นเอง มันก็จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมบรรยากาศต่างๆ ให้มันดูแบบสมจริงมากขึ้นนะ มีคนถามว่าแจก mod ได้ไหม แจก shader นี้ได้ไหม ก็คือ shader เนี้ยเราไม่ได้ไปดาวน์โหลดลิงก์มาที่ไหนหรือว่าคนเขาแจกกันนะ อันนี้เราซื้อมาจากตัวเกมในร้าน Marketplace ในเวอร์ชัน Minecraft PE นี่แหละ เวอร์ชันมือถือ ถ้าใน PC ไม่รู้มีหรือเปล่านะแบบเนี้ย แต่เราเล่นในเวอร์ชัน Bedrock ไง คือบรรยากาศได้แค่นี้ก็แบบโอเคแล้วล่ะ บอกตรงๆ คือแบบเนี้ยเราชอบมากๆเลยบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบว่าแสบตาอะไรขนาดนั้นน่ะ ถ้าเป็น shader ที่แบบเรียกว่าไงอะเหมือนใน เวอร์ชัน Java ที่หลายๆคนเขาใช้กันอะ ตัวอย่าง shader มอริลาที่หลายๆคนชอบใช้กันอะมันก็จะประมาณนั้นนะ แต่ในเวอร์ชัน PE นี้ก็มันมีหลายแบบนะ แต่บอกตรงๆว่าเวอร์ชัน PE เนี่ย ถ้าจะใช้ shader แบบระดับสูงๆ เห็นเงาเหมือนในเวอร์ชัน Java เนี่ย ต้องมีคอม ซึ่งเราก็ไม่มีคอมนะ แล้วก็ใช้แบบมือถือนี่แหละ มันเลย generate พวกกราฟิกหรือ shader ต่างๆ ได้แค่นี้แหละ ที่จริงอ่ะ shader มันก็ทำได้สวยกว่านี้นะ แต่ด้วยความที่Microsoft อ่ะ เขาเอาEnder Dragon มา แล้วทำให้ shader ที่ไปโหลดตาม mod ต่างๆอ่ะ ที่หามาได้จากเว็บหรือว่าคนที่เขาแจกอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ คือมันลงแล้วมันสวยกว่านี้นะบอกตรงๆ แต่ตั้งแต่เวอร์ชัน1.18.30 น่ะตั้งแต่อัปเดตเข้ามา shader หลายอย่างใช้ไม่ได้เลย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยสำหรับคนที่เล่น Minecraft Bedrock เนี่ย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เสียดายมาก พอนะเพิ่งจะเล่น Minecraft Bedrock เนี่ย หรือว่าเล่น Minecraft มือถือเนี่ย ได้แค่ประมาณตอนนั้นยังประมาณสัก3 เดือนอ่ะเพิ่งจะได้เล่นเองอ่ะ ถึงนะจะรู้จักเกม Minecraft มานานแล้วนะ ตัวนั้นได้เล่น Minecraft Bedrock มาได้แค่3 ปีเท่านั้นนะ จริงๆนะ ถึง Minecraft จะเปิดมา 15 ปีก็ตาม แต่นั้นเล่นได้แค่ 3 ปีเท่านั้นเพิ่งจะมีโทรศัพท์มานี่แหละ ก่อนอ่ะแล้วก็เล่น Minecraft เหมือนกันนะ แต่จะเล่นเป็นแท็บเล็ต ซึ่งแท็บเล็ตเนี่ย ก็ไม่ใช่ของน็อตนะ ก็จะเป็นของลุงยืมลุงมา แล้วก็ดาวน์โหลดเกม Minecraft มา บอกเลยว่าตอนนั้นน่ะ เหมือนจะเป็นเกมฟรีนะ ยังไม่ได้เป็นเกมที่แบบขายอะตอนนั้นน่ะ เลยนะว่าตอนนั้นน่ะ เล่น Minecraft เล่นไม่เป็นเลย ซึ่งที่น็อตจะเล่นเป็นได้เนี่ย คือน็อตต้องไปดูแบบคลิปคนอื่นเยอะแยะเลย ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นพี่ขวัญเคเคซี่ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีแหละ พี่ขวัญนี่แหละ ก็เป็นพี่ขวัญเป็นช่องแรกเลยที่เราได้รู้จักเกม Minecraft ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นคือไม่ค่อยรู้จัก Minecraft เท่าไหร่หรอก แต่พอตัวเองอะหันมาสนใจเกม Minecraft มากขึ้น บอกเลยว่าอยากเล่นมากๆ ตอนนั้นคือไม่มีคอม คืออยากจะแบบเล่นอยากฟู่อย่างอะไรมากเลย เดี๋ยวเช่นซอมบี้ skeleton ที่นัทจัดการไปเมื่อกี้ แต่ตอนนี้นะขอมาตั้งหลักก่อน คือนะเห็นพ่อค้าลึกลับแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าพ่อค้าลึกลับจะขายอะไรหรือเปล่านะ เพราะนะจำได้ว่าที่นั้นลง mod นี้มา อันนี้คือเป็น mod ของจากตัวเกมนะ มันมีชื่อว่า Dark Camera หรือ Dark Shutter หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ เป็น mod ที่ตัวเกมเขาแจกมาในครบรอบ 15 ปีตอนที่มีมินิเกมจากตัวใหม่เข้ามาที่มันเป็นต้นไม้ อันนั้นนะจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะคือเขาแจกมาแล้วก็เลยเอามาใช้ที่จริงอ่ะเขาแจกมานานแล้วนะ แต่นะก็ไม่เคยได้เอามาใช้เล่นจริง ๆ เลยนะ ในหมวดเอาชีวิตรอดเนี่ย ไม่เคยได้เอามาใช้เลย ส่วนใหญ่ก็แบบนั่งดูทดลองดูว่ามันใช้ยังไงมันซื้ออะไรยังไงพอไปหาข้อมูลมาอ๋อมันใช้ง่ายกว่าที่คิดนะ ก็คือตอนนี้นะเจอพ่อค้านี่ไง เห็นปะที่ลอยๆเนี่ย อันนี้คือพ่อค้าลึกลับนะ ที่เขาจะให้กรอบรูป ซึ่งไม่ได้เป็นกรอบรูปธรรมดาเหมือนทั่วไปนะ จะเป็นกรอบรูปคล้ายๆเหมือนประตู Nether เลย จะคล้ายๆกันเลยนะ แต่อันนี้คือจะ warp ไปที่ biome ต่างๆไงล่ะ ตอนนี้คือนะมีปัญหาอยู่คือ skeleton และ monster มาเกิดเยอะนี่แหละ แต่ถ้ารอพ่อค้าลึกลับตอนเช้า พ่อค้าลึกลับตอนเช้าจะหายไปเลยนะ คือเขาจะมาแค่ตอนคืนเท่านั้น แต่ตอนนี้คือเราต้องปักท็อตรอบๆก่อน เพราะตอนนี้ monster เกิดเยอะมาก ตอนในเวลาที่เราสร้างบ้านอยู่อ่ะ หลังหนึ่งไงที่เราอยู่เนี่ยหลังใหม่เนี่ย คือเราไม่ได้แบบปักท็อตเอาไว้เลยไง โอเคพ่อค้าเปิดร้านหน่อย จะซื้อกรอบ โอเค นี่ไงคือพ่อค้าเปิดแล้วพ่อค้า พ่อค้า creeper อ้าวพ่อค้าหาย อ้าว อ้าวแล้วพ่อค้าไปแล้วอะ เอาแล้วหายไปเลยแล้วพ่อค้าโดนแค่ creeper เองอะแต่เพิ่งเห็นว่าหัวใจนั้นมีแค่ครึ่งดวง โอเค ทุกคนคงต้องรอคืนต่อไปนะ โอ้ยเดี๋ยวขอโทษ ขอโทษแมว นั่งนิ่งๆก่อน ก็คือต้องไปรอคืนต่อไปนะ คืนนี้ไม่ได้แล้วเพราะพ่อค้ามาแค่คืนเดียวเท่านั้น แต่ตอนนี้วิ่งกลับไปเอาของก่อน ก่อนที่ของนั้นจะหายไม่ก็พวก monster มันจะใส่ชุดเกราะของน็อตหายหมด ของยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ทุกคนของยังอยู่นะ emerald ยังอยู่ครบ แต่ชุดเกราะนะหาย โอเคเราเห็นแล้วเราอยู่ตรงไหน ตัวที่ใส่นั่น skeleton เหรอ ใช่ไหม คือมันมีธนู drop ตรงเนี้ย น่าจะเป็น skeleton นะ แต่ขอเก็บของให้เรียบร้อยกัน โอเค ตอนหน้าจะมีลูกกระสุนธนูอยู่นะ มาช้าแล้วก็ยิง เอาไม่โดน เอาไม่ ยิง มาสิมาสิ บอกตรงๆนะมาเห็นแอนิเมชันของ skeleton เวลาที่โดน damage หรือโดนธนูยิงเนี่ย คือมันมีแอนิเมชันตอนหัวหมุนด้วยอะมันเป็นอะไรที่แบบตลกอะแต่ถ้าเป็นกรณีพวก แมงมุมเนี่ย ถ้าเวลาเดินมันจะเดินแบบเหมือนแมงมุมจริงๆอะมันก็จะแบบแอบตลกหน่อยแต่มันก็ดูสมจริงอะ แต่ถ้าเป็น skeleton นี่คือเห็นได้ชัดเลยว่าหัวหมุน คือมันเป็นอะไรที่แบบตลกมากเลย ตัดภาพมาตอนคืนอีกคืนหนึ่ง ตอนนี้ก็พ่อค้าลึกลับก็น่าจะมาแล้วนะ ซึ่งมันก็ต้องเตรียมของให้พร้อมก่อน อย่างเช่นเก็บของบางอย่างไปก่อน ถุงนี้มีแอปเปิลทอง2อันน่ะ แต่ไม่อยากเอาอ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อนะได้ไปเจอพวกแบบ monster โหดๆขึ้นมาจะได้หยิบเอามาใช้ แต่ตอนนี้คือยังไม่จำเป็น โอเคทุกคนไปหาพ่อค้าลึกลับกัน ซึ่งก็น่าจะมาแล้วนะ เพราะตอนนี้มันมืดแล้วนะ มันค่อนข้างมืดแต่ไม่ได้แบบว่ามืดมาก ส่วนแมงมุมนี่ก็คือตาแดงมาใช่ ซึ่งแมงมุมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดูได้ง่ายมากเลยนะถึงเราจะอยู่ในถ้ำแล้วก็เห็นตาแมงมุมแต่ไอตัวเนี้ยน้องมองไม่เห็น ไอตัวเนี้ยซอมบี้เด็กเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวแมวอย่าขวางอย่าโดนดาบฟาด แล้วก็อย่างที่เห็นนะ ก็คือซอมบี้เด็กมีแอนิเมชันด้วยนะ ก็คือเวลาแบบวิ่งเร็วอะ เป็นอะไรที่แบบเพิ่มแอนิเมชันดูเหมือนซอมบี้มากขึ้นน่ะ อ๋อแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาบอกเลยนะว่า texture ที่นะเอามาทำเป็นซีรีส์เนี้ย มีคนคอมเมนต์ว่าเอามาจากไหน อันนี้นะเอามาจากตัว mod ของ Action and Stuff นี่แหละ เขาจะมี shader แถมมาด้วยนะ ซึ่งก็ต้องไปตั้งค่ากับตัว mod นั่นเอง มาพ่อค้าพเนจรไม่ใช่พ่อค้าพเนจรพ่อค้าลึกลับ นี่ก็จะเป็นแบบกรอบรูปนะ อย่างที่เห็น เคซื้อมาแล้ว และวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะ แล้วก็มีฝนดาวตกด้วยอ๋อแล้วก็เรื่อง shader ก็มีคนคอมเมนต์ถามไว้ว่าเอามาจากไหนนะน็อตเอามาจากตัวเกมนะ ซึ่งตัวเกมเขาไม่ได้แจกนะซื้อมาในร้านค้า Marketplace นะ ซึ่งชื่อ shader อันนี้น็อตจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ ก็ไปหากันเองนะ แต่ตอนนี้น็อตต้องหาที่วางกรอบรูปก่อน ว่าจะเอากรอบรูปวางไว้ที่ไหน ซึ่งหลังคาวางไม่ได้งั้นก็วางตรงแถวๆนี้แล้วกัน ตรงนี้วางได้ไหม ตรงหน้าต่างไม่น่าวางได้ งั้นเอาเตียงออกแล้วกัน แล้วก็เอาเตียงย้ายไปที่อื่น แล้วจะวางกรอบรูปตรงนี้ น่าจะได้มั้ง กรอบรูปเนี่ย ที่จะสามารถวางได้คือต้องมีพื้นที่3x3ขึ้นไป คือว่าต้องเป็นกำแพง3x3บล็อกขึ้นไปถึงจะวางกรอบรูปได้นั่นเอง โอเค ตรงนี้ก็น่าจะวางได้นะ เดี๋ยวลองวาง อันนี้ไงได้แล้ว แล้ววิธีใช้ง่ายๆเลยก็คือ เราเข้าไปใกล้ๆ แล้วมันจะมีปุ่มบอกนะ ก็กดลงไป แล้วก็จะโผล่ไปที่อีกไบโอมหนึ่งเลย ก็คือจะไปอีกที่หนึ่งนะ ที่ไกลจากห่างที่บ้านของเราไปเลย คือมันจะคล้ายกับประตู Nether นั่นแหละ แต่ไม่ได้พาไปนรกแน่นอน ก่อนที่เราจะไปนะ เดี๋ยวเราจะขอเก็บของสำคัญเอาไว้ก่อนเผื่อตาย ที่ถ้าตายขึ้นมาไปตกที่นั่นแล้วกลับไม่ได้นี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะ บอกไปในวิธีเข้าคือกดคลิกเข้าไป แล้วก็จะมีอาการสถานะคือมึนเมาด้วยนะ ซึ่งไม่ต้องห่วงว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน มันก็จะสุ่ม generate สุ่มที่เอา ซึ่งเราก็ต้องมาคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ไหนอ้าว เอาแล้วทำไมตายอ่ะ เอาแล้วของหาย อ๋อ ตอนนี้คือเราอยู่ไบโอมน้ำแข็งนะ ไม่ใช่ไบโอมหิมะนะ ที่จริงมันก็เป็นไบโอมเดียวกันนั่นแหละ แต่ไบโอมน้ำแข็ง ตอนนี้นะก็ไปอยู่ที่ไบโอมน้ำแข็งแล้วนะ แต่ทำไมจอมันเป็นสีฟ้าทั้งหมดเนี่ย โอ้ย เอ๊ะอะไร อ๋อ อ๋อ ฉากยังไม่โหลด เอาแล้วของตกมา โอ้โห แล้วประตูขึ้นไปทั้งนั้นเลย อ๋อแล้วก็ใน mod นี้ไม่ต้องกลัวว่า warp เข้าประตูมาแล้ว แล้วเราไม่สามารถกลับไปที่เดิมได้ อันนี้คือมันจะมีประตูทิ้งเอาไว้ด้วยนะ ก็สามารถกลับไปที่เดิมได้นะ ก็เหมือนเดิมเลยคือเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กดคลิก มันจะพาเรา warp กลับนั่นเอง ที่ warp กลับไปที่เดิมง่ายๆเลย ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือ ทำการเอาลูกศรชี้ไปข้างบนให้โดนกรอบรูปนะ ก็จะง่ายๆเลยคือ เดี๋ยวเราทำทางก่อนมันจะร่วงลงมาไหม โอเค ไม่ร่วงมานะ ก็ง่ายๆเลยคือใช้อย่างนี้ นี่ เอาให้โดนนะ นี่ แล้วเราก็กด warp กลับได้เลย แต่นะยังไม่ warp กลับนะ จะมาสำรวจที่ biome นี้ก่อนว่ามันมีพวกแบบสิ่งปลูกสร้างหรือชาวบ้านอยู่แถวนี้ไหมหรือหมู่บ้านเนี่ยแหละ มาอยู่หรือเปล่า แต่ดูแล้วคือมันเป็น biome น้ำแข็งอะ อันนี้ไงดาบอยู่นี่ เดินหาทั่วเลยว่าดาบอยู่ไหน อันนี้อะไรอะ อ้อย อ๋อ sugar โอเค ทำไมมีหมีตามมาเนี่ย อ๋อลืมไปหมีมันมีลูกมันจะห่วงลูกมาก มันเลยเดินตามแล้วมา แล้ว biome นี้คือมันเป็น biome น้ำแข็งจริงๆด้วยนะ เหมือนมันจะไม่มีอะไรแต่มันก็มีแบบที่ให้วางท็อตได้อยู่ เดี๋ยวปักเอาไว้ก่อนเผื่อหลง นี่คือบรรยากาศของไบโอมน้ำแข็ง บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลย เพราะนั้นลง shader มันนั่นเอง มันก็จะเพิ่มแบบพวกบรรยากาศต่างๆ ต่างกับการถ้าเราไม่ลง shader นะ จะไม่เห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้นะ ดูเหมือนว่าไบโอมน้ำแข็งจะเชื่อมต่อกับไบโอมหิมะนะแค่นี้นะก็ไม่ขาดแคลนทรัพยากรแล้ว เพราะเราคิดไว้อยู่ว่าเราจะ เอาที่เนี้ยทำเป็นบ้านสักหลังหนึ่ง ซึ่งน่าจะตัดต้นไม้เตรียมไว้ก่อนละกัน มีแผนไว้ว่าเราจะสร้างบ้านแต่ละไบโอม ผ่านทางกรอบรูปอันนี้แหละ Dark Camera หรือDark Shutter นี่แหละ ก็จะเอาผ่านอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นมิติที่ไปทุก biome นะ ซึ่งมันก็สุ่ม generate ด้วยนะว่ามันจะอยู่ที่ biome ไหน เราไม่สามารถเลือกได้นะ มันก็จะเป็นแบบสุ่ม ซึ่งการสุ่มเนี่ย บางทีก็จะกลับมาวนที่เดิมกลับไปพื้นที่ใหม่ มันก็จะสุ่มประมาณนี้นะสำหรับ mod Dark Camera หรือ Dark Shutter นี่แหละ ระหว่างนี้นะก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆแล้วก็กินลมชมวิวสักหน่อยนะ เพราะบอกเลยว่าเราชอบ biome หน้าหนาวที่สุดแล้วหรือ biome น้ำแข็งหรือ biome หิมะเนี่ย คือเราชอบที่สุดแล้วนะ ถึงนะจะไม่ได้ใส่ shader มานะก็ชอบ biome นี้มากที่สุดเลย คือไม่ใช่อะไรนะ คือบรรยากาศมันดีและหิมะตกนะนะชอบหิมะตกมากๆ คือมันเป็น biome ที่มันแบบอยู่ในดวงใจนั้นอะ แต่ถึงณปัจจุบันตอนนี้นะก็ไม่ค่อยชอบ biome หิมะสักเท่าไหร่นะ เพราะด้วยความที่ biome หิมะหิมะมันตกตลอดไง แล้วมันจะมีพวกแบบ หลุมหิมะด้วยที่ถ้าเผลอเหยียบลงไปคือจะตกลงไป มีบางทีก็โชคร้ายมากกว่านั้นก็คือตกในถ้ำแล้วก็ตกตาย และเวลาปลูกข้าวหรือปลูกอะไรต่างๆ เนี่ย ก็จะปลูกไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ที่จริงมันก็ปลูกได้นั่นแหละ แต่ดูแล้วคือมันเป็น biome ที่ค่อนข้างจะอยู่ยากนะ แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ยากมากกว่า biome ทะเลทรายนะ อันนี้บอกเลยว่า biome ทะเลทรายอยู่ยากมาก อยู่ยากมากคือมันหาต้นไม้ไม่ได้สักต้นน่ะ แต่ถ้าอย่างเช่น biome อื่นไอ้ตรงนี้มีลาวาด้วย ซึ่งมันมี biome ที่หนักกว่า biome ทะเลทรายนะ ก็คือจะเป็น biome Deep Dark กับ biome ทะเล ซึ่งถ้าเป็น biome ทะเลอ่ะนั้นว่าน่าจะเอาชีวิตรอดยากมากเลยนะ เพราะมันเป็นแบบด้วยทะเลอ่ะ แล้วฝ่าจะเจอเกาะเจอพวกต้นไม้หรืออย่างอื่นเนี่ยมันหายากไง ประมาณนี้นะสำหรับ biome น้ำแข็งลองไปดูที่ biome อื่นกันดีกว่านะ เพราะนั้นมีกรอบรูปอีก2อัน ที่จริงนะซื้อมาอันเดียวนะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีกรอบรูป2อันได้ไง อันนี้ก็งงอยู่นะ เราจำได้ว่านะซื้อมาจากพ่อค้าลึกลับอะมาแค่ลูกกรอบเดียว แต่จะว่าไปทางกลับไปอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้วอยู่ตรงนั้น คือการที่จะเดินทางไปที่ไหนไกลต้องจำจุดที่สร้างประตูและทางกลับให้ดีนะ ไม่งั้นคือมันจะหลงเหมือนกับน็อตนี่แหละ แล้วก็จะหลงอยู่นะ ถ้าไม่ได้ปักเป็นอะไรสัญลักษณ์นี่ไม่เห็นประตูนี่คือหลงแน่นอน โอเคกลับกันดีกว่า ในเวลาตอนกลับไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะ ซึ่งไอ้ที่นัดตายไปนะก็ไม่รู้ว่านัดตายเพราะอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะก็กลับมาแล้วนั่นเองนี่ก็แล้วตอนที่เรากลับมานะ มันก็จะมีเป็นรูปของไบโอมนั้นๆด้วยนะ ซึ่งรูปนี้ก็จะเป็นไบโอมหิมะ เอ๊ะไม่ใช่ดิไบโอมน้ำแข็งนั่นเอง ก็จะเป็นประตูที่สามารถวางได้ตลอดนะ ประตูก็ไม่ได้หายไปนั่นเอง มาสร้างอีกประตูหนึ่งแล้วกัน อยากรู้ว่าอีกประตูหนึ่งจะพาไปไหนแต่วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย วางข้างบนได้ไหม แล้วลองวางข้างบนแล้วมันวางไม่ได้อะ เนี่ยมันวางไม่ได้อะ แล้วก็ลองไปวางข้างล่างแล้วกันนะ มันจะวางตรงข้างล่างได้หรือเปล่านะ เพราะที่ตรงที่เป็นจุดเตียงเก่ามันวางได้ไง ลองเอาตรงนี้สิ ไม่ได้ งั้นก็ตรงเนี้ยแล้ววางได้ปะอันนี้ไงวางได้แล้ว แล้วก็จะวาร์ปไปดูกัน โอเคนะพร้อมแล้วไปกันเลย ดูซิว่านะจะได้ไปโผล่ไบโอมไหน หวังว่าจะเป็น biome cherry blossom ที่จริงแล้วก็เจอ biome cherry blossom แล้วนะ แต่อย่า biome ใหม่มากกว่า ไม่ใช่ biome cherry blossom ไม่ใช่ biome ใหม่ แต่เป็น biome ธรรมดานั่นเอง ซึ่งมีภูเขาเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีทะเลด้วย ไหนก็มาแล้วลองสำรวจแล้วกันนะ นี่นะไม่ได้พูดเกินจริงนะภูเขาเต็มไปหมดเลยข้างหน้านะเนี่ย คือมันเป็นแบบอีกที่หนึ่งนะที่นะค่อนข้างจะชอบมากเลยนะสถานที่ภูเขาเนี่ยเหมาะกับการสร้างบ้านมาก แต่นะก็ไม่อยากจะสร้างเท่าไหร่นะเพราะภูเขาพวกเนี้ย คือไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะเพราะ monster มันเกิดเยอะมาก เห็นที่โล่งๆแล้ววิวสวยนะ แต่แฝงมาด้วยความอันตรายนั่นเอง แต่โดยรวมบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะ คือมันเห็นดวงอาทิตย์ตกได้อะ อันนี้คือดีมาก และข้างหน้านะมันคืออะไรอะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า โน่นน่ะข้างหน้า บ้านเหรอ ใช่ไหม เอ๊ะไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่บ้านนะทุกคน มันเป็นอ๋อ คือซากประตู Nether นี่นา ซึ่งพวกซากประตู Nether เนี่ย มันจะมีของด้วย ซึ่งซากประตู Nether เนี่ยน็อตได้เจอมาตั้งแต่คลิปแรกๆของนั้นเลยนะซีรีส์เนี่ย ก็เจอมาตั้งแต่ต้นเลย ดีจังเลยที่ได้มาเจออ่ะ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีแหละนะ แต่ไหนๆก็มีก็โอเค แต่ขอดูสำรวจบริเวณตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่าไปรีบขุดรีบกลับดีกว่า เดี๋ยวจะตอนคืนถ้านัดตายที่เนี้ย ไม่รู้ว่าของนั้นจะหายหรือเปล่า เรียบร้อยนะ เอาดินอุดลาวาไปนะ เห็นได้ว่ามันมีบล็อกทองอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันมีสองอันนะ มันมีด้านบนกับด้านล่าง ซึ่งบล็อกทองเนี่ย ตอนนี้น้องยังไม่เจอพวก แร่ทองในถ้ำเลยนะ คือไม่เจอจริงๆ แล้วเจอแค่บล็อกทองก็ดีแล้ว ส่วนทองเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรมากนะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทำแอปเปิลทองแค่นั้นแหละ โอเคนะว่าได้เวลากลับแล้วล่ะ เพราะตอนนี้คือมันมืดแล้ว เดี๋ยว monster มันเกิดกันเต็ม แล้วมันจะไม่มีหีบเหรอ โอเค เหมือนจะไม่มีนะ กลับดีกว่า อย่างที่เห็นนะ มี creeper มานะ เอาโล่กันไว้ อุ้ย โอ้โห ตกใจ พ่อค้าลึกลับโผล่มาตรงนี้ มีกรอบรูปขายด้วย อยากซื้อนะ แต่ มีกรอบรูปอยู่แล้วอะแล้วก็ขายแพงด้วยนะ รอบนี้ เราจำได้ว่ามันขายแค่8 emerald ไม่ใช่เหรอ นี่ทำไมล่อไป11เลยเนี่ย ไม่เข้าใจ แล้วตรงนั้นเป็นแบบ cherry blossom ด้วยนะ ไม่สนใจเพราะบ้านเรามีแล้ว กลับดีกว่า อุ้ย เดี๋ยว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  กันก่อน รีบกลับไปนอนดีกว่า เพราะตอนนี้ monster เกิดเต็มเลย creeper ก็มา skeleton ก็ยิงธนูยิงหลังนะ กว่าจะเจอประตูเดินวนรอบภูเขาอะไปรอบหนึ่ง น่าจะปักท็อตนะ กลับบ้านดีกว่า ไปกลับ โอเค มาถึงบ้านแล้ว แล้ว เอ๊ะทำไมรูปมันเป็นหมู่บ้านน่ะ เอ๊ะหรือว่าที่นั่นมีหมู่บ้านหรือเปล่า แต่นางก็ไม่สนใจนะ เราจะทุบกรอบรูปนี้ทิ้ง ซึ่งกรอบรูปนี้สามารถทุบทิ้งได้นะ ซึ่งพอเวลาทุบทิ้งเนี่ย ไอเทมกรอบรูปมันก็จะหายไปเลยนะ ซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนพื้นที่ biome ต่างๆได้นะ เพราะกรอบรูปมัน save biome ไว้แล้วนั่นเอง ซึ่งวิธีที่เอาออกก็ง่ายๆนะแค่ทุบทิ้ง แค่นั้น แล้วเราก็ทำการเอากรอบรูปใหม่มาวาง แล้วก็วาร์ปไป แค่นั้นเลย เนี่ย ก่อนไป เพราะว่านั่นนี่เสียงอะไร ใครมาจุดพลุแถวนี้ หรือชาวบ้านเขาฉลองอะไรหรือเปล่า โอ้พลุจริงๆด้วย แต่ไม่เห็นมีชาวบ้านมาจุดฉลองเลยอะแต่มันมาจากไหนอะ เนี่ยมันมีพลุขึ้นมาด้วยอะมันไม่ใช่ดาวตกนะเป็นพลุอะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ แต่มันเป็นอะไรที่สวยมากๆเลย ดาวก็เต็มท้องฟ้าบรรยากาศคือดีมากๆ แล้วก็มีพลุด้วย ซึ่งก็แปลกนะว่าทำไมมันมีพลุนะ ซึ่งมันก็ไม่มีอีกแล้วนะ แต่ก็ช่างมาเถอะ อย่างน้อยนะก็โชคดีนะที่นะได้เจอพลุซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครจุดนะ โอเค ตื่นเช้ามา พร้อม ไป ได้เวลาไปที่ biome ใหม่ ดูซิเราจะได้ biome อะไร เดาว่าเป็น biome swamp หรือเปล่า ไม่ก็ biome พวกแบบป่าเห็ดใหญ่ อันนั้นก็ไม่ใช่ biome swamp นะ เดี๋ยวนะทำไมน้องอยู่ในน้ำเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนนะได้ไปอยู่ที่ biome swamp มันเป็นไปได้แฮะถ้าพูดอะไรมันออกอย่างนั้นแฮะ ไปดูดิทุกคน biome swamp มันดูแบบ คือบรรยากาศมันดีมากๆเลยอะเหมาะการสร้างบ้านน่ะ เนี่ย biome swamp ดีมากเลยอะคือมันเป็นป่าดิบชื้นนะ biome swamp เนี่ย เนี่ยมันดีมากเลยอะ ถือว่านะโชคดีได้มาเจอ biome swamp นะเพราะนะอยากจะจับกบเลี้ยงกบอะ แต่ไม่รู้ว่ากบมันอยู่ไหนนะ เพราะตอนนี้ยังไม่เจอเลยสักตัวหนึ่ง แถมนะยังมีป่าไม้กงกาด้วยนะ อันนี้คือมันเป็นต้นกงกานะ ซึ่งสามารถเก็บเมล็ดเอาไปปลูกได้ด้วยนะ ไม่ใช่เมล็ดที่เป็นต้นกล้า แต่ก็ป่ากงกลางเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยเอามาสำรวจทีหลังละกันนะ ว่า biome swamp มันจะมีอะไรบ้างนะ เพราะ biome swamp เนี่ยที่จริงนะก็เจอหลายครั้งแล้วนะ แต่เราไม่เคยได้เจอ biome swamp ที่มันเป็น biome ขนาดใหญ่นี้จริง ๆ นะ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่า biome swamp มันมีอะไรบ้างนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KandNot TV ด้วยแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย